นี่ก็ลงมาหน้าคือเก่า แต่ว่ากะ ภูมิใจ พี่น้อง กะ เห็นหน้าเจ้าของ เขียว เขียวบัวเศร้า เขียวพอดับพอดีบัวเขียวลวงเขียวเลย สาเหตุที่เขียวก็คือไถกบ เปาะ ไถกบ ต่อเฟืองหรือต่อฟางเขา ช่วงนี้ต่อฟางเขากันเน่าแต่ว่าก่อนสิไถกบต่อฟางเขาก็ว่านแบบ ว่านทั่วผ้าเลยครับเด้อทั่วผ้านี่ก็คือ เป็นถั่วชนิดหนึ่ง ใหญ่และก็งาม หว่านถั่วผ้า บางส่วนก็หว่านปอดเครื่องถั่วผ้านี่เก็บในขายให้กรมพัฒนาที่ดิน บรรยากาศเขียว บ่ได้จูดบ่ได้เผา เพราะว่าตะเพียงมันเน่า ตะเพียงเน่ามันก็เขียว เขียวดี เบิ่งอรรถพี่น้อง ความแตกต่าง ผู้ที่จูด เบิ่ง เหลียง เพราะว่าเผาสารอาหารถิ่ม ใส่ปุ๋ยใส่ลงไปมันก็บ่มีประโยชน์แต่นี่บ่จำเป็นกับปุ๋ยครับ อันที่เห็นจบกุ้มจิ้มจิ้มเขียวๆนะ คือ ปุ๋ยหมักพ่อดอหนึ่ง หลานเอามาเทให้บ่ได้ใหญ่ เป็นจดกอดแจดๆมันงามครับ จุ่มกุ้มจิ้มจิ้ม เขามันงามบ่ต้องจำเป็นกับปุ๋ยเด้อครับเด้อ หน้าคนขยัน ย่องเจ้าของซะก่อน แตกต่างกันหลายครับหน้าจูดหน้าเผานี่ต่างกันอีหลีครับ สารเคมีใส่ลงไป แถมในหญ้าเม็ดหญ้ามาอีกหลายครับ เพราะปุ๋ยก็ต้องหว่านหลายกว่ากัน อันนี้ ปุ๋ยบ่ทันได้มีครับ หน้าอินทรีย์ แต่ในถั่วผ้าเน่า โอ้แต่ต้นถั่วผ้าเน่าก็สั้นเยี่ยมแล้ว ต่อเพียงเน่าที่เขาไถกบไว้ ลดการใส่ปุ๋ยเคมีลง เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง ความแตกต่างครับเบิ่งสีเพิ่นโลดครับพี่น้อง ดอนจุ่มกุ้มนั่นคือมักพอดอนหนึ่งก็มาเทลงบนละ เครื่องกระสอบเท่านั้นแต่ว่าหูงามแห้ง มักต่อเพียงมักอย่างที่เขามักไว้ ปุ๋ยหมักพอดอนหนึ่งของพัฒนาที่ดินครับ ความแตกต่างห่างกันดีหลีเลยพี่น้อง นี่ล่ะ ผู้ไถกบตัวเพียง กับผู้บ่ไถ ก็ต่างกัน บ่ได้ปุ๋ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับ ปุ๋ยเคมีเนี่ยบ่ได้ใส่ ใส่บ่ได้ครับมันสิล่ม เพราะว่าเราไถกบ ไถกบตัวฟังเขาใส่ หว่านถั่วผ้าเป็นปุ๋ยสั้นเยี่ยม ใบสั้นบ่มีบงบ่มีแมง น้ำมักก็มาเทลง น้ำบนน้ำไหล แตกต่างกันหลายอีหลีครับโอ้เห็นความแตกต่างอย่างมโหฬารเลยครับพี่น้อง หว่านไล่เลี่ยกันนั่นล่ะ แต่ว่าการใส่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ผู้เพิ่นได้ใส่เพิ่นก็หว่านอยู่ก็เขียวข้าวเดียว แตกต่างกันแห้งครับพี่น้องแตกต่างกันหลาย หน้า แบบใส่สารเคมีแม่นความเพิ่นร้องเพลง นี่ก็บ่ใส่ แต่ว่าใส่แห้งแน่จังหน่อย ไถกบ ไถกบตัวเพียงเพราะตัวเพียงมันเน่า ปุ๋ยชั้นเยี่ยมเลยนะครับเด้อพี่น้อง แล้วแต่พี่น้องสิคิดเอาแต่ว่าผมเห็นผลแล้วครับ เห็นผลแล้วดีอีหลี ไถกบปอเถไถกบทั่วผ้า ไถกบปอ เทืองแล้วก็ไถกบ ไว้แล้วก็อย่าจูดอย่าเผา เบิ่งความแตกต่างเลยพี่น้องเด้อต่างกันหลาย หน้าทงเดียวกันนี่ละแบ่งกันออกนี่ละเฮ็ดแบบสองอย่างใส่กัน นี่เอาแบบเผาหรือไถง่ายๆหน้ามันก็แน่นก็แก่นหากมันก็ไปยาก สารอาหารก็บ่มี เพราะสารอาหารบ่มี ก็คือเห็นนี่ล่ะเลี้ยงแห่รถ อันนี้หน้ามันลมหากมันไปได้ลึก มีอาหารกินหลาย มันก็งามเท่านั้นครับพี่น้อง ปลากระแจนด้วยปัวปลาปัวปลาอยู่ ปลากระแจน ขอบคุณพี่น้องที่รับเบิ่งรับชม